Kondosan.
ซินเดอเรลล่าชอบของโบราณ วันหนึ่งเธอและโพฟูไปที่ร้านขายของเก่าในเมือง ร้านนี้น่าสนใจจัง คิดว่างั้นไหมโพฟู
มีสิ่งประดิษฐ์มากมายเลย
กล่องลายฝังมุกที่สวยงาม ดึงสายตาของซินเดอเรลล่า กล่องนี้สวยจังเลย เสียงมันก็เพราะมากเลยเธอว่าไหม
ใช่ และเธอเต้นรำด้วย
สมบูรณ์แบบ
เธอหยุดแล้ว มันคงจบแล้วละ
น่าจะใช่ ต้องวางที่เดิมก่อนเราจะทำแตก แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
มีคนร้องไห้เหรอ
เสียงมันออกมาจากในกล่องอะ
โอ้ นั่นอะไรอ่ะ
เธอร้องไห้เหรอ
ใช่ ฉันร้อง
เธอมีชีวิต แถมพูดได้ด้วย
เธอดูเหมือนจะเป็นคนดี ช่วยฉันที ซื้อฉัน
ตกลงแบบนั้นก็ได้ คนขายของเก่าบอกว่ากล่องนี้มีคุณค่าสูงและเสนอราคาสูงมาก ไม่เป็นไร นี่ทองร้อยเหรียญ ฉันซื้อกล่องนี้ ซินเดอเรลล่าซื้อกล่องฝังมุก แล้วออกจากร้านไปพร้อมกัน ฉันสงสัยว่าเธอเป็นใคร มาฟังที่เธอเล่ากันดีกว่านะ
ฮะ ใช่ ฉันก็สงสัย เร็วสิ เปิดกล่องเลย
ฮัลโหล เธอเป็นใคร ทำไมถึงร้องไห้ล่ะ
ฉันเป็นนักร้องในอาณาจักรน้ำแข็ง ราชินีหิมะขังฉันไว้ในกล่องนี้
อาณาจักรน้ำแข็ง ราชินีหิมะเหรอ อืม ว้าว สุดยอด
ราชินีขังเธอเอาไว้ในกล่อง ทำไมล่ะ
เพราะฉันจะได้แต่งงานกับเจ้าชายน้ำแข็ง มันก็เลยทำให้ราชินีโกรธขึ้นมา เธอทำให้เขากลายเป็นหุ่นน้ำแข็งและขังฉันในกล่องดนตรีใบนี้
อืม แต่ทำไมราชินีถึงโกรธที่เธอจะแต่งงานล่ะ
เพราะเธออยากแต่งงานกับเจ้าชายและกลายเป็นราชินีแห่งอาณาจักรน้ำแข็งและหิมะน่ะ
ราชินีใจร้ายจังเลย
เอาละมันต้องมีทางช่วยเธอสิ
มีอยู่ทางหนึ่ง ถ้าฉันร้องเพลงให้เจ้าชายฟัง น้ำแข็งรอบตัวเขาจะละลาย และเมื่อเขาถือกล่องนี้ คาถาที่สาปฉันจะถูกทำลาย ฉันอ้อนวอนและขอร้องเธอ แต่เธอไม่เคยฟัง ได้โปรดถอนคาถานี้ได้โปรด
ไม่มีทาง เธอร้องเพลงในต่างแดนไปเถอะ เป็นตุ๊กตากระเบื้อง จนกว่าจะมีคนทำเธอแตกน่ะ รู้ไหม <laughs>
และเธอก็ขายฉันให้พ่อค้าเร่ ฉันถูกพาไปอาณาจักรต่างๆ จนกระทั่งเธอพบฉันในร้านของเก่า
ซินเดอเรลล่าและโพฟูรู้สึกแย่แทนหญิงสาวจึงตัดสินใจจะช่วยเธอ พวกเธอใส่ชุดสำหรับหน้าหนาวและเดินทางไปปราสาทของราชินีหิมะ
ปราสาทของราชินีหิมะ
เข้าไปกันโพฟู ระวังตัวด้วยนะ
ฮะ
อย่าทำฉันตกนะ ถ้าฉันตกแตกฉันจะกลับเป็นมนุษย์ไม่ได้อีกแล้ว
ไม่ต้องห่วงฉันจะถือเธออย่างระวังเลย
เฮ้ย ในนี้หนาวจังเลย
ตื่นตัวไว้นะราชินีหิมะอาจอยู่ใกล้ๆ
ดูสิ มีห้องตรงนี้ด้วย
สัตว์ที่น่าสงสารแม่มดแช่แข็งพวกมัน
เจ้าชายไม่อยู่ที่นี่นี่นา
เขาอาจอยู่ชั้นบน
ขึ้นไปกันโพฟู
ว้าย ว้าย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 โอ๊ยฉันตกบันได
เออไม่ต้องห่วงนะฉันจับเอาไว้แล้ว
เฮ้ยโอ้ขอบคุณนะซินเดอเรลล่าโอ้ย
นั่นเจ้าชาย
ไปช่วยเขากัน
ไม่นะ ราชินีหิมะมาแล้ว
ไหนดูสิใครมาเนี่ย ผู้บุกรุกมาเยี่ยมฉันเหรอแหม กล้าดียังไงยะ
อย่ายุ่งกับเรานะปล่อยเจ้าชายซะ
โอ้ <laughs> แม่ตุ๊กตากระเบื้องก็มาด้วยเหรอเนี่ยเธอมาเพื่อช่วยเจ้าชายสินะแหม
ราชินีหิมะโมโหมากเธอจึงร่ายคาถา โพฟูช่วยตุ๊กตากระเบื้อง
ฮะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เธอหาเรื่องเองนะ
ฮ่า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 มานี่ เสร็จฉันล่ะแหม
นี่ปล่อยฉันนะ
จะทำยังไงกับเธอดีนะ อยากถูกเพิ่มในของสะสมของฉันไหม
เฮ้นี่ ราชินีหิมะ ปล่อยเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้นะ
เกิดอะไรขึ้นอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นฉันมองไม่เห็นเลยโอ้
เดี๋ยวก็ได้เห็นเอาไปเลย
โอ้โอ้โอ้ ไม่ไม่ โอ้ ไม่ ไม่
เดินทางปลอดภัยนะ
เร็วเราต้องช่วยเจ้าชายตาเธอแล้วตุ๊กตากระเบื้องเคลือบ
ลา ลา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 
ตุ๊กตากระเบื้องเคลือบเริ่มร้องเพลงขณะเข้าใกล้เจ้าชาย
ลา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  ลาลาลา
ว้าวน้ำแข็งรอบตัวเขาละลายแล้ว เมื่อเจ้าชายละลายแล้วตุ๊กตากระเบื้องเคลือบจะเป็นอิสระจากกล่อง
คาถาถูกทำลายแล้วดูสิ
ฮะ ดูสิพวกสัตว์เป็นอิสระด้วย
ไม่รู้จะขอบคุณยังไงดี เธอน่ะใจดีมากเลยนะ
เราควรไปจากปราสาทก่อนที่ราชินีจะฟื้นนะไปกันเถอะเร็วเข้า เมื่อราชินีหิมะฟื้นขึ้นมาเธอพบว่าซินเดอเรลล่าและเพื่อนของเธอกำลังจะออกจากปราสาท
อย่าคิดหนีเชียวฉันจะจัดการให้หมดเลยคอยดูสิ
หนีเร็วเข้าวิ่ง พวกเขาหนีไปได้และทิ้งราชินีหิมะไว้ในปราสาท